สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ วันนี้เราไม่ได้เจอกันนานมาก พี่ทำเป็นช่วงนี้ กินอาหารพวกคลีนเนาะอาหารไดเอทเนาะกำลังสร้าง กำลังแบบ โอ้สร้างกล้ามเนื้อเนาะเล่น ไม่มีเลยอะอายเขานะ โอเควันนี้กินอะไรอ๋อกุ้งสดตำกุ้งสดนะคะทำเป็น cheat meal นะคะ cheat meal คือกงแค่มื้อเดียวนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบโซเดียมเยอะหน่อยนะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็มีปลาร้าด้วย เป็นตอมเลย โอ้โห สวรรค์ สวรรค์ค่ะ ชื่นใจมาก ข้าวเหนียวนะคะแล้วก็มีมะม่วงป่าเนาะอยู่อเมริกานะทุกคน อยู่อเมริกามีมะม่วงป่านะอันนี้เม็ดเขาข้างในเม็ดเล็กมาก เม็ดแบบบางๆนะคะ แล้วก็เนื้อมันจะเยอะ มันจะหอม ก็มีผักชีลาว มีผักคะน้านะคะ แต่ให้ดูผัก ก็เยอะอยู่นะนี่นะคะ โอเค มันเข้ากล้องไม่หมด กินคนเดียว เจ็บสตอแช่แข็งนะคะ นี่ครั้งแรกที่พี่ได้กินนะคะ ตั้งแต่มาอเมริกานะทุกคน มันไม่กรอบแล้วนะ มันไม่กรอบ มันช้ำ มันแช่แข็งเนาะอย่างพวกมะเขือเนี่ยมันเป็นแบบสดอยู่ กุ้งตัวใหญ่มาก อันนี้กุ้งแบบแช่แข็งนะคะ แช่แข็งแบบสดนะคะ สดมาก ที่ปลาร้า
You gotta talk. I can't understand what you're saying.
You said you can say
A minute is fine.
เค็มๆนัวๆ ไม่ได้กินเป็นเดือนแล้ว
You're not cooking it, you're just warming it up.
นะคะ ไม่ได้กินเป็นเดือนละ กินนี้แล้วกินอันนี้เราก็ต้องกินน้ำเยอะๆเนาะ เพราะมันเค็ม มันมีโซเดียมเยอะ นี่ ตัวใหญ่ๆเลย มะเขือ ก้างมันก็จะนุ่มๆเลย วันนี้หิววันนี้ไปขายของมาทุกคน ขายของแฮงไหม ก็ อร่อยมาก ชื่นใจ อร่อยมาก ลืมกินผักคะน้า ผักคะน้าวันนั้นไปตลาดไทยนะคะ แล้วก็ได้มา หลายวันแล้ว มันเริ่มเหี่ยว มันกรอบอยู่ มันได้อยู่ค่ะ อีกสักชิ้นหนึ่งปลาร้านะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ นี่ โอ้ย มันไม่ฉีดตรงกลางวะ ไม่ฉีดตรงกลาง อร่อยมาก กลาง อร่อยมาก เดี๋ยวพี่จะนั่งกินต่อนะทุกคน เดี๋ยววิดีโอมันยาวไปเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ พี่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ